จะมืดจะค่ำแล้ว เอฟ ซี ทุกคนนะ แต่ยังมีเมนูฟันหลงสำหรับวันนี้นะ น่าจะเป็นซุ้ม สุดท้ายมั้งพี่ๆนะ วันนี้ก็เลยได้โอกาสเด้อพี่ทำให้พี่ๆดูเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ นี่อุ๊บเสียเวลาหน่อยนะลูกค้านะ รอไปก่อนเด้อ นี่อ่ะ ขอเวลา นี่พริกแห้งกระเทียมนะพริกแดง โอ้โห อันนี้ เปิดซิงเลยนะ เอฟ ซี ไม่เคยทำนะ จะบอกให้ แต่ถามว่าจะอร่อยไหมพี่นัทเอ้ย มันอยู่ที่ฝีมือนะคะพี่ๆ นั่นก็คือเมนูใหม่ของ ของร้าน ตำหอยดองนะ นะ พี่นัทอยากจะตื่นเต้นกับมันมาก แล้วก็จะลุ้นกับมันมากว่า <coughs> แต่รู้ว่าเผ็ดนะ ว่ารสชาติมันจะเป็นไงนะพี่ อืม เราจะตำหอยดอง นะเป็นเมนู เป็นเมนูที่ เขาสั่งเรามาเด้ นี่ แรกจัดจานรอก่อน อืม มันคือตำหอยดองนะพี่ นะ มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไปท่านผู้ชม นี่ ใส่ไปก่อนนะ สามตะบวย ปลาร้าเรา ไม่ต้องใส่หลาย เดี๋ยวมันแซ่บเกินไป เอาสับตะบวยพอ โอเค เสร็จแล้วนี่ หอยดอง อืม หอยดองนี่ สดสด หอมมาก น่ากิน อืม เสร็จแล้วเราก็ ใส่มะเขือเทศ ลงไป ทำไมเรียกมะเขือเทศเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวลูกค้ารอ เดี๋ยวผู้เฝ้าหลายเดี๋ยวโดนบาดมือ อืม อันนี้นะ เสร็จแล้ว เราก็โคเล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  โคเลโคเลเข้าไป อืม เราก็ชิม นะ อือหือ อือหือจวด เอฟ ซี ขอบอกเลยจวด อืม มันจวดจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะ เอฟ ซี ใส่ลงไป โคเลโคเล จะมีแค่นี้เหรอตำหอยดองไม่ใช่ เราก็จะใส่ไปอีกหน่อยนึง อืม นี่ มะนาวไงจ๊ะ อืม คุณเธอ มะนาวหนึ่งหน่วย ครึ่งหน่วย โอ้โอ้โอ้ตาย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 รีบจัด โอ้ย โอ้ย มือก็เจ็บนะ โดนมะนาวมันกัดมือ โอ้ เดี๋ยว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  เรียบร้อย โคเลโคเลโคเล แล้วก็ชิม อือหือขอบอกเลย อยากให้คุณอยู่ตรงนี้จริงๆ นะ เสร็จแล้ว ไอ้จัดจานให้หน่อย เสร็จแล้ว อืม เสร็จแล้วเราก็จะใส่นะ ถั่วงอกนะ ลงไปถั่วงอกดิบ อืม ถั่วงอกดิบกับ ผักชีละเอ้ยผักชีผักอีตูโอ้ยไม่ใช่ผักอีตูโอ้ยรีบเฝ้า จ้าเอเสร็จแล้วนะด้วยความรีบรีบนะพี่ๆเด้อนี่เห็นไหมเดี๋ยวลูกค้ารอนี่ส้มตำหอยดองของที่ร้านเป็นเมนูใหม่นะพี่สำหรับวันนี้เด้อไปก่อนแล้วเดี๋ยวนางต้องไปจัดใส่ดอกมงดอกไม้ของนางอีกเราไปก่อนเด้อพี่ๆเด้อไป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 นะเราไปก่อนเราไปก่อนเราไปก่อน โอเครีบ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 อยู่กันสองคน